สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกๆท่านครับ พบกับผมเต่านินจาครับจาก SSK TV หนังสือพิมพ์สกิดข่าว วิทยุออนไลน์และมูลนิธิสกิดข่าวเต่านินจาครับ หายไปหลายวันนะฮะ มีผู้ เรียกร้องมาบอกอาจารย์เต่าหายไปไหนตั้งหลายวันแล้วไม่ออกอากาศเลยไม่ไลฟ์สด ไม่นำเสนอเรื่องราวข่าวต่างๆนะครับ ก็อยากจะเรียนอย่างนี้ครับว่าที่หายไปหลายวันนั้นไปทำภารกิจเพื่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนนี่แหละครับ ประการแรกเลยนะฮะ ก็รับเครื่องของบริจาคนะพวกเสื้อผ้านะเพื่อที่จะช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชน ในยามนี้นั่นส่วนหนึ่งนะฮะ อีกส่วนหนึ่งก็ไปตามเรื่องราวให้กับพ่อแม่พี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ เกี่ยวกับเรื่องของบัตรของใบนะฮะ เพื่อที่จะเร่งให้เสร็จภายในปีนี้ให้ได้นะเนื่องจากว่า เห็นติด เขาเรียกอะไรอ่ะมัน ช้าชักช้าพอสมควรนะ ก็เลยต้องประสานกับทางท่านสสสุธาประทีปณ ถลางสสภูเก็ตเขต1นะฮะ ในฐานะรองประธานกรรมาธิการปปช.สภาผู้แทนราษฎร นะครับให้เร่งดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็คาดว่าภายในอาทิตย์2อาทิตย์นี้ ก็น่าจะมีการเชิญท่านอธิบดีกรมการปกครองนะครับ ไปให้ปากคำกับกรรมาธิการแล้วก็ออกคำสั่งให้ทางอำเภอให้ทางจังหวัด ในแต่ละพื้นที่นะฮะที่ได้รับเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของบัตร ของพ่อแม่พี่น้องชาติพันธุ์เนี่ยให้ดำเนินการให้เสร็จเรียบร้อย รวมทั้งไปติดตามเรื่องราวของพี่น้องชาวไทยลื้อนะที่อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงรายแล้วก็พี่น้องที่ อำเภอแม่ฟ้าหลวงอำเภอแม่จันอำเภอแม่สาย นะเกี่ยวกับเรื่องของผู้ที่อายุเกิน60ปี ที่จะได้สัญชาตินะครับในการดำเนินการอยู่ แล้วก็พี่น้องชาวไทยลื้อที่ ได้ยื่นเรื่องราวนะในการ ยื่นเรื่องไปแล้ว นะครับซึ่งตอนนี้ก็ทราบว่าเรื่องอยู่ที่กรมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็เหลือแต่สอบปากคำอีกรอบเดียวนะก็ ทาง นายกรัฐมนตรีก็จะมีการ ยื่นนะฮะลงพระปรมาภิไธย นะครับเพื่อที่จะให้สัญชาติต่อไปนะครับ แล้วก็นอกจากนี้นะฮะก็ไปติดตามเรื่องของที่ดินนะที่ดินทำกิน โดยเฉพาะอย่างยิ่งของพี่น้องชาวจังหวัดลำปางนะที่อำเภอวังเหนืออำเภอแจ้ห่ม อำเภอ แม่เมาะนะครับ เนื่องจากว่าทางเจ้าหน้าที่ได้ไปสำรวจจับ GPS เป็นที่เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เหลือรองบประมาณในการที่จะลงพื้นที่ นะครับไป จับ GPS แล้วก็รังวัดนะของแต่ละ รายนะครับในแต่ละหมู่บ้านแต่ละตำบลนะครับ เพื่อที่จะออก หนังสืออนุญาต ให้ทำกินอยู่กับพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติได้ แต่ห้ามขยายเพิ่มห้ามซื้อขาย นะครับ ตรงนี้เราก็ไปตามเรื่องราวให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านสสสุธาประทีปณถลางท่านก็ได้ดำเนินการให้นะครับ ซึ่งขอให้สบายใจได้นะทั้งเรื่องบัตรเรื่องใบเรื่องสัญชาติเรื่องที่ทำกินนะครับทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ บอกไปยังพี่น้องชาวจังหวัดลำปางของเราด้วยนะครับว่า เราได้ดำเนินการแล้วส่วนที่อำเภอลี้จังหวัดลำพูนนะครับ เรื่องได้เข้ากันมาธิการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เหลือเรียกสอบ และก็กำหนดพื้นที่เช่นเดียวกับที่จังหวัดลำปางนะให้ทางเจ้าหน้าที่ส่วนกลาง เข้าไปดำเนินการตรวจสอบจับ GPS นะครับเพื่อที่จะแยกพื้นที่ให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนไม่ให้มีการจับกุม แล้วก็ให้มีการทำมาหากินในพื้นที่ต่อไปอย่าง สงบสุขนะ เพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ไม่ต้องห่วงนะพ่อแม่พี่น้องชาวรากหญ้าหรือพ่อแม่พี่น้องประชาชนทั่วไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของที่ทำกิน เรื่องของแหล่งน้ำเรื่องของอะไรต่อมีอะไรนะเรากำลังไปตามเรื่องอยู่ นะครับก็เลยทำให้ไม่ได้ออกอากาศเลยนะ เป็นอาทิตย์กว่า2อาทิตย์เนี่ยนะครับ หลายคนถามมาหลายคนถามหานะครับ เพราะฉะนั้นงานของเราไปทำเนี่ยเพื่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนทั้งสิ้นนะครับ โดยทางท่านสสสุธาประทีปนนทลางนะเป็นหัวหอก ในการเร่งดำเนินการ และก็บอกข่าวดีนะครับว่า ทั้งหมดที่ผมพูดมาเนี่ยนะฮะทางท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ หรือว่าลุงป้อมนะฮะ หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเป็นผู้เร่งดำเนินการในการสั่งการให้นะครับ เมื่อวันที่ 8 เราไปกรุงเทพนะครับเราก็นำเอาเรื่องต่างๆเหล่านี้ไปมอบให้กับทางท่านสสสุธา ผ่านไปให้กับลุงป้อมนะครับ และก็ทางพรรคพลังประชารัฐซึ่งลุงป้อมก็ได้มีการ แจ้งมาว่า ความเดือดร้อนของพ่อแม่พี่น้องประชาชนนั้นเนี่ยในทุกพื้นที่นะครับ ใครต้องการอะไรให้เร่ง ทำเรื่องมาเลยนะท่านจะได้ดำเนินการช่วยเหลือดูแลแก้ไขปัญหาให้ นะครับนี่คือการทำงานของเรานะที่ เราได้เดินอย่างต่อเนื่องนะครับ ไม่ได้ทอดทิ้งพ่อแม่พี่น้องประชาชนไปไหนนะครับ ครับแล้วก็ทางลุงป้อมเองก็พยายามที่จะช่วยเหลือ เพราะตลอดระยะเวลา 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ ลุงป้อมนะครับท่านได้อยู่เบื้องหลังมาโดยตลอดนะ โดยทาง ให้ทางนายกนะครับเป็นผู้เร่งดำเนินการให้นะครับแต่ณเวลานี้ลุงป้อมเข้ามากุมบังเหียนตรงนี้เนื่องจากว่าการแก้ปัญหาให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนั้นเป็นหัวใจที่สำคัญ มากที่สุดนะ มากกว่าเรื่องอื่นๆนะครับนั่นคือสิ่งที่ทางลุงป้อมโดยพรรคพลังประชารัฐนะเร่งดำเนินการดูแลแก้ไขเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ ส่วนเรื่องของการเมืองนะฮะตอนนี้ก็วุ่นวายยังไม่จบยังไม่เลิกนะ ก็มีการย้ายพรรคกันไปย้ายพรรคกันมาอยากจะเรียนกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนอย่างนี้ครับว่า ไอ้นักการเมืองที่เห็นว่าใครจะได้เป็นรัฐบาลแล้วก็ย้ายพรรคไปอยู่ไปซบ นักการเมืองเหล่านี้เนี่ยนะ ไม่เคยมีประชาชนอยู่ในหัวใจหรอกครับ ท่านสังเกตไหม ว่าหลายพรรคการเมืองนะฮะ ไม่เคยมีนโยบายไม่เคยมีความมุ่งมั่นตั้งใจ ที่จะ สั่งให้ทีมงานหรือสสในพื้นที่หรือคนในพรรค ลงไปช่วยเหลือดูแลแก้ไขปัญหาให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชน เหมือนกับที่พรรคพลังประชารัฐทำ เหมือนกับที่ลุงป้อมสั่งและก็ดำเนินการอยู่ในขณะนี้ นี่คือพรรคที่เห็นความสำคัญ ของพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่แท้จริงครับ นะครับ หลายพรรคออกนโยบายสวยหรูหลายพรรคออกนโยบายในฝัน หลายพรรคไปลอกนโยบายคนอื่นแล้วก็ ไปโกหกตอแหลนะกับพี่น้องทางใต้หาว่าพรรคนี้ขี้ฮกนะหรือไม่ก็ ไปโกหกตอแหลอะไรต่อมีอะไรหลายเรื่อง จนในที่สุดเป็นเรื่องครับ นะฮะเป็นเรื่อง นะครับ อย่างกรณีที่ไปบอกว่าค่าแรง600 บาทต่อวัน นะ เสร็จแล้วตอนออกมาตอนหลังมาแก้ตัวบอกว่า600 บาทเนี่ย ต้องไปอยู่ถึงปี 70 อะไรทำนองนี้นะคืออีก4 ปี ถ้าเขาได้เป็นรัฐบาลอีก4 ปีจะขึ้นค่าแรงถึง600 บาท นั่นก็เท่ากับขี้ฮกนะภาษาใต้บ้านผมหรือไม่ก็เป็นการขี้จุนะภาษาภาคเหนือเขาว่า คนเนี้ยขี้จุ อู้บ่แต้อู้บ่จริงนะ นั่นก็คือว่า หลอกให้เลือกตั้ง ให้เขาเป็นรัฐบาล อีก4 ปีข้างหน้าจะขึ้นค่าแรงให้600 บาท ทันทีที่ประกาศออกไปอย่างนี้ตูมเนี่ยนะจังหวัดลำปางออกมาเคลื่อนไหวเลยครับพี่น้องครับ ออกมาเคลื่อนไหวเพราะว่า ค่าแรงปัจจุบันนี้ ก็ย่ำแย่แหละครับพูดกันจริงๆนะครับว่าการจ้างงานจ้างอะไรต่อมีอะไรเนี่ย นะ เพราะว่าผู้ประกอบการเนี่ยจะกระอักเลือดเลยนะ เสร็จแล้ววันนี้มีการขึ้นป้ายนะแทบจะทั่วทั้งจังหวัดลำปางเลยนะครับ เนื่องจากจังหวัดลำปางนั้นเป็นแหล่งอุตสาหกรรมเกี่ยวกับเรื่องของเซรามิกใหญ่ที่สุดในประเทศไทย มีแหล่งแร่ดินขาวที่ใหญ่ที่สุดในโลก นะฮะมีโรงงานเซรามิกมากที่สุด ในประเทศไทยก็ว่าได้ นะครับ เขาเลยขึ้นป้ายบอกค่าแรงขั้นต่ำวันละ600เอาสมองส่วนไหนมาคิด โรงงานเซรามิกลำปางแทบ จะชิบหายกันหมดนะฮะแล้ว ถ้า600จริงโรงงานเซรามิกลำปางจะเป็นอดีตไปหมด ธุรกิจอื่นๆก็ค่อยๆตายตาม โรงงานใหญ่ๆก็จะย้ายไปเวียดนามหมดเพราะค่าแรงเวียดนามไม่ถึง200 บาท <coughs> นี่แหละครับ ตรงนี้นะฮะสำคัญ ถามว่าปัจจุบันเนี่ยนะฮะเซรามิกเนี่ยนะครับ แหล่งที่ผลิตใหญ่ที่สุดก็คือจังหวัดลำปาง นะครับ แล้วก็ยังมีแหล่งอะไรอีกหลายๆอย่างที่ทางภาคเหนือดำเนินการ ถ้า ประกาศขึ้นค่าแรง600 บาทพูดง่ายๆเลยนะครับว่าสร้างความพินาศให้กับนักธุรกิจให้กับผู้ประกอบการอีกหลายสิบหลายร้อยโครงการ ที่มันจะพังพินาศ ประชาชนจะตกงานการจ้างงาน จะ หายไป ประชาชนจะอดอยากมากขึ้นเพราะผู้ประกอบการไม่สามารถจะยืนหยัดอยู่ได้ อย่างเช่นร้านก๋วยเตี๋ยว นะ ที่ขายพออยู่พอกิน นะครับมีกำไรบ้าง ถ้าจ้างคนงานสัก3 คนวันละ 1,800 เจ๊งเลยครับ เจ๊งเลยแน่นอนเรียบร้อย นะฮะ ถามว่าวันละ 1,800 เดือนเท่าไหร่ นะครับ คนหนึ่งตก 18,000 36,000 40,000 54,000 เดือนหนึ่ง 54,000 ร้านก๋วยเตี๋ยวจะขายได้ถึงเดือนละแสนหรือเปล่า ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือความพินาศ ที่พรรคการเมืองบางพรรค พยายามที่จะสร้างสตอรี่ พยายามที่จะสรรหาคำพูด มาโกหกหลอกลวงพ่อแม่พี่น้องประชาชน ให้หลงเชื่อ ให้เลือกตัวเอง ไม่ย้อนกลับไปดูอดีตที่ผ่านมาว่าสร้างอะไรไว้สร้างปัญหาอะไรไว้ แถมยังบอกว่าจบปริญญาตรีต่อไปต้อง 25,000 ถามว่า 15,000 ยังแทบไม่มีปัญญาจ้าง นะครับ แล้ว 25,000 บริษัทไม่พินาศ ไววอดหมดแล้วครับ และคนที่จะทำงานได้ถึง 25,000 ทำงานมากี่ปีไอ้นี่จบใหม่เข้ามานั่งปุ๊บจะได้ 25,000 พี่น้องที่รักและเคารพครับ ตรงนี้คือความสำคัญ ที่พ่อแม่พี่น้องจะต้องไป ติดตามจะต้องดูแล นะแก้ไข ว่าพรรคการเมืองแบบนี้ท่านยังจะเลือกขึ้นมาเป็นรัฐบาล เพื่อที่จะสร้างปัญหากับประเทศชาติต่อไปอย่างนั้นหรือไม่โปรดใช้สมองคิดครับ หลายคนบอกว่า อ้าวก็ดีแล้วไงค่าแรงขึ้นตั้ง600ประชาชนจะได้มีอยู่มีกินก็ถามว่าจากก่อนนู้นแล้วก็ขึ้นมา300กว่าบาทเนี่ย ประชาชนมีอยู่มีกินขึ้นหรือไม่ ต้องถามก่อนนะครับว่าก่อนหน้านู้นที่จะขึ้น300กว่าบาทเนี่ยมาม่าซองกี่บาทฮะ4บาท5บาทเดี๋ยวนี้เท่าไหร่ฮะ8บาท10บาท เห็นไหม เมื่อค่าแรงมันขึ้นของมันก็ขึ้นตาม มันก็เท่าเท่าเดิม ทางที่ดีที่สุดก็คือต้องหาทางลดปัญหานะเกี่ยวกับเรื่องของรายจ่ายให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชน เหมือนกับท่านสสสุธาประทีปณ ถลาง เหมือนกับลุงป้อม นะครับของพรรคพลังประชารัฐที่กำลังคิดลดต้นทุนการทำการเกษตรนะฮะ และเป็นการเกษตรชีวภาพ ปลอดสารพิษ แต่ลดต้นทุนได้จริงครับ เราไปดำเนินการมาแล้ว เราได้ซุ่มนะทำเรื่องนี้มา1 ปีเต็มๆ เกี่ยวกับเรื่องของปุ๋ยไคโตซาน ปุ๋ยหมักจากสัตว์ทะเล นะครับ ลิตร100กว่าบาท แต่สามารถฉีดได้5ไร่ นะ กับไร่ละ900กว่าบาทนะ ปุ๋ยหรือไม่พันกว่าบาทด้วยซ้ำ ปุ๋ยเคมี นะ5ไร่ก็ 5,000 กว่า10ไร่ก็10,000 กว่า แล้วถ้าหันกลับมาใช้ไคโตซานนะ ที่ท่านสสสุธาท่านคิดกับลุงป้อมเนี่ย ลิตรละ100กว่าบาทไม่เกิน200ตีละ200อ่ะนะฮะ5ไร่เท่ากับไร่ละ20บาท ไร่ละ40บาท4 5 20 40บาท ต่อไร่5ไร่ก็ เดี๋ยวก่อน200บาท นะครับ เห็นไหมฮะ เสร็จแล้วผลผลิตได้มากกว่าครับ เราใส่ข้าวข้าวลีบน้อยลงเม็ดเต่งขึ้น ปริมาณข้าวได้เพิ่มเท่าตัวครับ จาก1ไร่เคยได้สมมุติว่าเคยได้500โล ก็ได้เป็น1,000 กิโลครับ เห็นไหมแต่ ต้นทุนปุ๋ยอยู่ที่เท่าไหร่ฮะ อยู่ที่40บาทต่อไร่ เห็นไหมครับมันต่างกันไหมฮะกับ1,000 กว่าบาทกับ40 บาทเราต้องคิดอย่างนี้ฮะคิดอย่างนี้ให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนและความคิดนี้คือท่านสสสุธาประทีป ณ ถลางและลุงป้อมเป็นผู้คิดนะ เนี่ยแล้วก็กำลังดำเนินการนะครับ แล้วก็ดำเนินการไปส่วนหนึ่งแล้วด้วยนะครับเราทดลองมาแล้ว1 ปีเต็มๆไม่ว่าจะเป็นไร่ข้าวสวนส้ม ไร่กาแฟ ไร่ลำไยนะอะไรต่อมีอะไรต่างๆเหล่านี้ นะครับพืชผลทางการเกษตร แม้แต่ กะหล่ำปลีคะน้าผักกาดอะไรก็ตามเนี่ยนะถ้าใช้ตัวนี้เนี่ย นอกจากว่าจะให้คุณภาพที่ดีขึ้นน้ำหนักที่ดีขึ้นแล้วเนี่ยนะครับ ยังทำให้ดินดีขึ้นอีกด้วย เพราะไม่ใช่สารเคมีจะทำให้ดินร่วนซุย ถ้าเราใช้ไปนานๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยนะฮะณเวลานี้ พรรคบางพรรคที่ประกาศค่าแรงขั้นต่ำวันละ600นะเขาออกมาติดป้าย แทบจะทั้งจังหวัดลำปางบอกว่าเอาสมองส่วนไหนคิดโรงงานเซรามิกลำปางแทบจะล้ม ประดาตายกันไปหมดแล้วถ้า600 บาทจริง โรงงานเซรามิกจะเป็นอดีตไปหมด นะต่อไปจะดูการผลิตเซรามิกเนี่ยนะต้องไปดูใน PowerPoint นะครับ ของจริงไม่มี เพราะโรงงานไม่สามารถที่จะจ้างแรงงานต่อไปได้ นะครับ ธุรกิจอื่นๆก็จะตายตามโรงงานใหญ่ๆก็จะย้ายไปเวียดนามหมดเพราะค่าแรงเวียดนามไม่ถึง200 บาท นี่แหละครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับพ่อแม่ที่รักและเคารพ ทุกๆท่าน ทั้งพ่อแม่พี่น้องชาติพันธุ์พ่อแม่พี่น้องชาวไทย โดยเฉพาะรากหญ้าอย่างเราๆท่านๆอย่างผมเนี่ยก็รากหญ้าคนหนึ่งนะฮะ เพราะฉะนั้นคิดพิจารณาให้ดีฮะอย่าหลงลมนักการเมืองอย่าเชื่อนักการเมืองที่โกหกตอแหล และไม่เข้าไปช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนจริงแต่พรรคพลังประชารัฐโดยสสสุธาประทีป ณ ถลางโดยการ หนุนหลังโดยการสั่งการของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหรือลุงป้อม นะฮะให้เดินงานตรงนี้มา 2-3 ปี นะครับจนใกล้ประสบความสำเร็จนี่คือพรรคการเมืองของประชาชนที่แท้จริงที่ผมพูดอย่างเนี้ยผมไม่ได้ค่าโฆษณาผมไม่ได้เงินได้ทองด้วยแต่ ผมได้ความสุข ในการที่นำเอาเรื่องราวของพ่อแม่พี่น้องประชาชนไปให้ท่านแก้ไขและท่านก็แก้ไขให้พรรคการเมืองต้องเป็นอย่างนี้นักการเมืองต้องเป็นอย่างนี้ไม่ใช่สักแต่เป็นสสอยู่ในพื้นที่ไม่ช่วยเหลืออะไรพ่อแม่พี่น้องประชาชนเลยในจังหวัดลำปางมีปัญหาเรื่องที่ดินมายาวมาเป็น10 ปี พรรคพลังประชารัฐยังไม่มีสสสักคนหนึ่งแต่ท่านสสสุธามาไม่กี่เดือนทุกอย่างเรียบร้อยตอนนี้รอนะเกี่ยวกับเรื่องของการลงพื้นที่สำรวจรังวัดนะออกสมุด ให้ผู้ครอบครองที่ทำกินเท่านั้นเองนะนี่คือความสำเร็จแม้แต่ที่ลำพูนนะที่แม่ฮ่องสอน ที่เชียงราย นะฮะล่าสุดก็ไปช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องเกี่ยวกับเรื่องที่ดินนี่แหละครับที่อำเภอแม่สวยถูกเจ้าหน้าที่รังแกด้วยถูกผู้ใหญ่บ้านนะร่วมกับทางอำเภอ นะไปบีบบังคับจับกลุ่มนะกับทางเจ้าหน้าที่ป่าไม้ นะนี่คือความเดือดร้อนของพ่อแม่พี่น้องประชาชนครับเพราะฉะนั้นจึงอยากขอฝากทิ้งท้ายสำหรับ รายการวันนี้ว่า หากท่าน นะครับมีเรื่องราวใดที่ต้องการส่งให้รัฐบาล ส่งให้พรรคพลังประชารัฐ เรื่องที่ทำกินเรื่องบัตรเรื่องใบเรื่องสิทธิเรื่องแหล่งน้ำเรื่องถนนหนทางเรื่องความไม่ได้รับความเป็นธรรมจากเจ้าหน้าที่รัฐถูกรังแกเอารัดเอาเปรียบ จากใครก็ตามเนี่ยทำเรื่องมาถึงผมเต่านินจาได้เลยครับเราจะ เร่งดำเนินการให้ถ้าท่านไม่ทำมาเราก็ไม่รู้ว่าท่านเดือดร้อนแต่ถ้าท่านเดือดร้อนท่านทำมาเราให้การช่วยเหลือดูแลอย่างแน่นอนครับและเรามีผลงานเป็นที่ประจักษ์ได้ นะอย่างที่จังหวัดลำปางนะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านจำปุยนะครับ ที่เรื่องของบัตรของใบนะตอนนี้ถ่ายใกล้เสร็จหมดแล้ว ถามว่าอยู่ตรงนี้มา 20-30 ปีนะครับมีใครใส่ใจบ้าง แต่ท่านสสสุธาพรรคพลังประชารัฐและท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ นะลุงป้อมท่านดำเนินการให้ นะครับแล้วก็อีกหลายอำเภอเกี่ยวกับเรื่องของพี่น้องชาติพันธุ์หลายอำเภอเกี่ยวกับเรื่องของสิทธิต่างๆนี่คือความจริงที่เราได้ทำสามารถพิสูจน์ได้ทุกจุดนะครับไม่มีคำว่าโกหกตอแหลกะล่อนปลิ้นปล้อนสร้างแต่มโนภาพสร้างแต่วาทกรรมนะครับของเราของจริงทั้งหมด นี่คือผลงานของพลังประชารัฐและสสสุธาประทีป ณ ถลางโดยการหนุนหลังโดยการสั่งการของพระท่าน พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหรือลุงป้อมหัวหน้าพรรคใครที่จะเป็นสสขายตัว เพียงเพื่ออยากเป็นสสไป แต่คนที่จะทำงานเพื่อประเทศชาติบ้านเมืองประชาชนอยู่แน่นอนเราจะเดินหน้ากันต่อไปนะผมคนหนึ่งที่กล้าออกมาพูดว่าผมจะเชียร์และสนับสนุนพรรคการเมืองพรรคนี้ สาเหตุไม่ใช่ผมได้เงินได้ทองอะไรแต่สาเหตุเพราะ ปัญหาความเดือดร้อนของพ่อแม่พี่น้องประชาชนได้นั่นคือสิ่งที่สำคัญนั่นคือสิ่งที่ประเทศชาติต้องการใช่หรือไม่พ่อแม่พี่น้องประชาชนต้องการใช่หรือไม่ ไม่อย่างนั้น พวกเราทั้งหมดเนี่ย ถูกเขาหลอกเลือกตั้งมาเนี่ยเป็นร้อยๆปีแล้วครับ เลือกตั้งเสร็จเขาสบายมียศถาบรรดาศักดิ์มีตำแหน่งเราจะไปหายังต้องกราบคลานแต่ตอนมันจะเลือกตั้งเนี่ยหมูหมากาไก่วิ่งตัดหน้าแม่งยกมือไหว้หมด นะครับเพราะฉะนั้นไอ้นักการเมืองพวกเนี้ยเป็นอยู่กี่สมัยเป็นอยู่กันกี่ปีแล้วถามว่าเราดีขึ้นหรือไม่ช่วยเหลืออะไรเราบ้าง ให้ท่านคิดตรงนี้นะฮะไม่อย่างนั้นวิถีชีวิตท่าน อีก100 ปี200 ปี500 ปีข้างหน้ามันก็จะอยู่อย่างนี้หากวันนี้ท่านยังไม่ ไหวตัวและเปลี่ยนแปลงให้การเมืองเป็นของภาคประชาชนอย่างแท้จริง แล้วเราจะเสียใจจากนี้ไปอีกตลอดชีวิตครับสำหรับวันนี้กระผมเต่านินจาขอฝากไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ